วันนี้เราจะทานที่น้องเล็กไก่ย่างเขาสวนกวาง น้องเล็กไก่ย่างโอ้เขาได้รางวัลชนะเลิศด้วยปีหกสองหกสาม ของทางร้านนะคะ หอมมากหอมมาก ว้าว ว้าวเนี่ยกรอบมากๆเลยนะคะเนี่ย ว้าวว้าวว้าว
ไก่ย่างเขาสวนกวาง หมักด้วยเครื่องเทศสมุนไพรหลากชนิด ย่างบนตะแกรงเตาถ่าน ไก่มีเนื้อนุ่มแน่นกรอบนอกนุ่มใน มีมันน้อยหอมหวานกลมกล่อม อร่อยด้วยสมุนไพร สร้างชื่อให้กับอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น จึงมีชื่อเสียงกระจายไปทั่วประเทศประทับใจทุกรายที่ได้ลิ้มลองนะจ๊ะ
ไวมากเลย
เอกลักษณ์บ่งบอกถึงความเป็นไก่ย่างเขาสวนกวาง หนึ่ง ย่างทั้งตัวไม่แบ่งชิ้น สอง ใช้ไม้ไผ่เหลาสะอาดพร้อมตอกสามเส้น รัดบริเวณตัวไก่ สาม ใช้เตาอั้งโล่กะละมังเคลือบขาวและตะแกรงสแตนเลสสำหรับย่างไก่เท่านั้นนะจ๊ะ
สาหร่ายค่ะสาหร่ายแล้วก็กระเทียมเจียวค่ะ แล้วก็อันนี้พริกไทยนะคะ
พริกไทยนะคะ
ใช่ค่ะลงมา
ระวังพริกกระเด็นด้วยจ้า
ค่ะ
อันนี้ปลาร้า บวยครึ่ง
สวัสดีค่ะ ชาวแสงเดือนพาทัวร์ทุกท่านนะคะ และแล้วนะคะ วันนี้แสงเดือนก็ได้มาเยือน ไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะ ต้นตำรับของสาขาหลายๆหลายๆสาขานะคะ ทั่วประเทศไทยนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ <laughs> โอ้ยหอมมากขอบอกหอมน้ำลายสอเลยไอเนี่ยก็เป็นส้มตำลาวนะคะแซ่บๆนะคะ ดูนะคะข้าวเหนียว กล่องทิชชู่น่ารักไหมล่ะ <laughs> แล้วก็มีผักสดๆนะคะ ชื่อร้านน้องเล็กไก่ย่างค่ะ เป็นร้านริมทางนะคะ เอ่อที่นี่จังหวัดขอนแก่นนะคะ เดี๋ยวแสงเดือนจะทานเผื่อนะคะ
เผ็ด